โอ้ยคัน คัน นี่ก็คัน เมื่อดูข่าวแล้วยังไม่หายคัน ต้องให้คู่แซบคู่นี้มาเกาให้ดรยิ่งศักดิ์ทันทุกกระแสแซวทุกเรื่องเกาทุกข่าวให้หายคัน
ฝนตกน้ำท่วมดูสิเนี่ยถนนกลายเป็นคลองคุณพี่ไปรษณีย์สุดหล่อของเย็น on duty ดูสินะ
โอ้โห
โอ้ยพัสดุจดหมายสารพัดนะคะ
คนขนข่าวต๊ะ ภัทรพล ขนข่าวมาขยี้ให้แฮปปี้กันทุกวัน
คุณผู้ชมครับฝนตกฟ้าร้องและไรเดอร์ไปหลบฝนและหลังจากนั้นระเบิดบึ้มกันที่หม้อแปลงเลย
อ้าวปุ้งนี่ไง
อุดรธานีดูงานนี้โอ้ยคนเห็นคนคลิปนี้แล้วแบบไปเข้าไปทั้งสิ
อ้าวขาติดลงไม่ได้ถาม
รับประกันความมัน
เริ่มเกาข่าวกันจันทร์ที่สิบเจ็ดตุลานี้
เก้าโมงสี่สิบนาทีกับเกาข่าวเอามัน
เกาข่าวเอามา หายคันมันแน่นอนเย็น confirm